สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคลิกเกมรักกลอุบายและความสัมพันธ์ ในช่วงบทที่ 216 ถึง 220 ค่ะ
ครับ เป็นช่วงที่เข้มข้นมากจริง ๆ ตัวละครหลังอย่าง Ning Xi เนี่ยต้องเจอกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่มันพันกันไปหมด
ใช่เลยค่ะ มีทั้งเรื่องกลยุทธ์ อารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็เรื่องไม่คาดฝันเข้ามาแบบเลี่ยงไม่ได้เลย
ครับผม มีตัวละครหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งซูเหยียน Lu Tingxiao Ning Xueluo แล้วก็ยังมีเสี่ยวเปา ลู่จิงหลี่ เจียงมู่เหย่อีก
ค่ะ งั้นเรามาลองไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญสำคัญกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และตัวละครเขาคิดหรือทำอะไรกันไป
ได้เลยครับ เริ่มจากฉากที่โรงพยาบาลเลยไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือ Ning Xi ไปเยี่ยมซูเหยียนจริง ๆ แต่ว่าอยู่แป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็อ้างว่าต้องรีบไปดูแลเสี่ยวเปาที่บอกว่าเป็นลูกของเพื่อน แล้วก็เหมือนทิ้งท้ายไว้ว่าจะโทรหา Ning Xueluo ให้ด้วย
ครับ จุดนี้ปฏิกิริยาของซูเหยียนน่าสนใจนะ คือเขามองเสี่ยวเปาแล้วรู้สึกแปลกๆ แบบว่าคุ้นๆ เห็นความคล้าย Ning Xi ในตัวเด็ก จนเผลอคิดไปถึงลูกที่เสียไปเมื่อ 5 ปีก่อน
แต่เขาก็รีบปัดความคิดนั้นทิ้งไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รีบสลัดทิ้งไป แต่มันก็ทิ้งปมไว้ในใจเขาลึกๆแหละ
พอออกมาข้างนอกนี่บรรยากาศเปลี่ยนเลย Ning Xi ก็คือปกป้องเสี่ยวเปาสุดๆเลยนะคะ จากสายตาตำหนิของ Lu Tingxiao
ครับ ซึ่ง Lu Tingxiao เองก็ดูเหมือนจะจนใจนิดๆกับท่าทีตามใจเด็กของ Ning Xi แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงจัง
ไม่ได้โกรธเนาะ
ครับผม ขณะเดียวกัน เจียงมู่เหย่ก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของ Lu Tingxiao นี่แหละ ส่วน Ning Xi เองก็มีแวบหนึ่งที่คิดขึ้นมาแบบว่า น่าสะเทือนใจนิดๆว่า ถ้าตอนนี้ไม่ดูแลเสี่ยวเปาดีๆอนาคตอาจจะไม่มีโอกาสแล้ว
เป็นความคิดที่เผยความผูกพันลึกๆเลยนะคะ
ครับผม
แล้วจากโรงพยาบาลก็ตัดมาที่ในรถเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้บรรยากาศเริ่มมีเรื่องแผนการเข้ามาละ
ใช่ครับ ลู่ถิงหลี่กับเจียงมู่เหย่เริ่มสงสัยละว่า Ning Xi ไปเยี่ยมซูเหยียนทำไม เจียงมู่เหย่นี่ถึงต้องพูดออกมาเลยว่า เธอใช้กับดักเสน่หาหรือเปล่า
แล้ว Ning Xi ว่าไงคะ ยอมรับไหม
ก็ไม่ได้ปฏิเสธตรงๆนะครับ แต่ยอมรับไกลๆว่าเออมีแผนแหละทำเอาเจียงมู่เหย่แปลกใจไปเลย
แต่คนที่น่าสนใจกว่าคือ Lu Tingxiao หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Lu Tingxiao เนี่ยกลับรู้สึกแบบไม่พอใจนิดๆนะ ที่เห็น Ning Xi ไปใช้กลยุทธ์แบบนี้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง มันเหมือนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของลึกๆอยู่
แล้ว Ning Xi ก็ลงมือเลย โทรหา Ning Xueluo ปล่อยให้ฝ่ายนั้นใส่มาเต็มที่เลย
ครับ แล้วค่อยเฉลยตอนท้ายว่าซูเหยียนกำลังฟังอยู่ด้วยนะ ทำเอา Ning Xueluo เนี่ยหน้าเสียรีบวางสายไปเลย
โห แสบเหมือนกันนะคะเนี่ย
ยังไม่หมดครับ เธอบอกด้วยว่าอัดเสียงไว้หมดแล้ว ส่งให้ซูเหยียนเรียบร้อย คือเป้าหมายชัดเจนมาก หว่านความสงสัยลงไปในใจซูเหยียนเกี่ยวกับตัว Ning Xueluo
ถึงจะรู้ว่าคงใช้ได้ผลแค่ครั้งเดียว แต่ก็เอาละเนอะ
ไปครับ ถือว่าได้แต้มไปก่อน ลู่จิงหลี่นี่คืออึ้งไปเลยกับความเจ้าแผนการของ Ning Xi
ส่วน Lu Tingxiao ล่ะคะ
Lu Tingxiao เนี่ยกลับเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่าง คือเขารู้สึกว่า Ning Xi กำลังใช้วิธีคล้ายๆ กับที่เขาเคยใช้กับเธอเลยนะ คือค่อยๆ แทรกซึมเข้ามา แต่ครั้งนี้เหมือนเธอจะพยายามตีตัวออกห่างเขาอย่างช้าๆแทน
ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องตอนกลางดึกอีกใช่ไหมคะ ที่ Ning Xi โพสต์วีแชทเศร้า
ใช่ครับ โพสต์อ้างบทกวีประมาณว่า ถ้าไม่เคยเห็นแสงสว่างก็คงทนความมืดได้อะไรทำนองนั้น เหมือนระบายความรู้สึก
ๆ แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นตอนตี 3
ครับ จู่ๆประตูห้องก็เปิด Lu Tingxiao เดินเข้ามาเลย ไม่เคาะประตูด้วย
Ning Xi รู้ทันทีเลยไหมคะว่าละเมอ
รู้ทันทีครับ ก็เลยนิ่ง เงียบไว้กลัวเขาตื่น
แล้วเขาก็เดินมาที่เตียง เปิดผ้าห่มครึ่งหนึ่ง แล้วก็ล้มตัวลงนอนข้างๆ กอด Ning Xi ไว้แน่นเลยเหมือนกอดหมอนข้าง
Ning Xi นี่ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย จะขยับหนีก็ไม่กล้าแรงกลัวเขาตื่นจริง
สุดท้ายก็เลยต้องเลยตามเลย
ๆ ครับก็ คิดว่า เออเดี๋ยวพอตื่นเขาก็คงจำอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยไปก่อนละกัน ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีสุดตอนนั้น
แต่ในใจคงว้าวุ่นน่าดูเลยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วสถานการณ์มันก็พีคขึ้นไปอีก เมื่อแสงจันทร์ส่องเข้ามา
อ๋อใช่ค่ะ เห็นหน้า Lu Tingxiao ชัดเลยใช่ไหมคะ แล้วในความเงียบนั้นเอง
ครับ หัวใจ Ning Xi ก็เต้นแรงเลย ความคิดแบบ เอาไงดีวะก็ผุดขึ้นมา คือเขากำลังละเมออยู่นี่นะ
ลังเลน่าดูเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ ในหัวนี่คงเถียงกันน่าดูแบบ จะดีเหรออ้าวก็เขาเข้ามาเองนะ คราวก่อนยังแกล้งกัดเราอยู่เลย อะไรแบบนี้ สุดท้ายก็เกือบจะล้มเลิกความคิดไปแล้วนะ
แต่แล้วก็
แต่แล้วก็ ความหุนหันพลันแล่นมันชนะครับ เธอก้มลงไปจูบเขาเลย เป็นจูบที่อาจจะดูเก้ๆกังๆหน่อย แต่ก็ทำไปแล้ว
แล้วก็มีพึมพำกับตัวเองด้วยใช่ไหมคะว่าไม่เสียใจอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ พึมพำเบาๆว่า ถือเป็นโอกาสดี ไม่จูบก็เสียดาย อย่างน้อยชาตินี้ก็ไม่เสียใจแล้ว ซึ่งหารู้ไหมว่า
ว่า
Lu Tingxiao ไม่ได้หลับจริง ครับ แกล้งหลับอยู่ได้ยินหมดเลย เขาทั้งขำในใจกับเป้าหมายเล็กๆของเธอ แต่ก็ยอมรับว่าเกือบจะคุมตัวเองไม่อยู่เหมือนกันตอนโดนจูบ
โห ฉากนี้ทิ้งคำถามไว้เยอะเลยค่ะ ว่าที่ทำไปนี่มันอารมณ์ชั่ววูบจริง ๆ หรือมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ กับคำว่าไม่เสียใจของเธอ
นั่นสิครับ น่าคิดมาก
พอเช้ามา Ning Xi ก็กลับสู่โหมดปกติ เช็คข่าวบันเทิง
ครับ ก็เจอว่า Ning Xueluo พยายามโยนความผิดให้ผู้ช่วย แต่ดูเหมือนคนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แล้วเธอก็หันไปเช็คไวโบ พบว่าคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะ เลยโพสต์ให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ครับ โพสต์ประมาณว่า สิ่งที่ฆ่าเราไม่ตาย จะทำให้เราแกร่งขึ้น เป็นการประกาศจุดยืนไกล
แล้วเจียงมู่เหย่ก็รีบมารีโพสต์เลยทำให้แฟนคลับยิ่งจิ้นกันหนักเข้าไปอีก มีคอมเมนต์ถามถึงบอสลู่ด้วย
ๆ ซึ่ง Ning Xi ก็ได้แต่นึกในใจว่า ก็นอนอยู่ข้างๆฉันเนี่ยแหละ
อึดอัดน่าดูเลยนะคะเนี่ย แล้วตกดึกเจียงมู่เหย่ก็โทรมาอีก
ครับ แล้วก็ดันสงสัยว่าทำไมเสียง Ning Xi เบาจัง Ning Xi ก็เลยต้องอ้างไปว่านอนอยู่กับเสี่ยวเปา แล้วก็ปฏิเสธว่า Lu Tingxiao ไม่ได้อยู่ด้วย
แต่จังหวะนั้นเอง
ครับ Lu Tingxiao ดันกระชับอ้อมกอดที่เอวเธอแน่นขึ้นไปอีก เป็นสถานการณ์ที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง
Ning Xi เลยรีบเปลี่ยนเรื่องไปถามปัญหาทางบ้านของเจียงมู่เหยแทน
ๆ ครับ ซึ่งเจียงมู่เหยก็บอกว่า เออ ปัญหามันคลี่คลายไปแล้ว แบบบังเอิญมากๆ หลังจากเจอเธอเมื่อคืน เหมือนมีนัยว่า Lu Tingxiao อาจจะช่วยอยู่เบื้องหลัง
น่าสนใจค่ะ แล้วบทสนทนาก็จบลงที่ Ning Xi ชวนเจียงมู่เหยไปเดินเล่นวันรุ่งขึ้น
ใช่ครับ เป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงพอดี เจียงมู่เหยก็แปลกใจนะ แต่ก็ตอบตกลงไป เป็นการปูทางไปสู่เรื่องราวต่อไป
โห เรื่องราวช่วงนี้คือ เข้มข้นจริง ๆ ค่ะ ทั้งแผนซ้อนแผนของ Ning Xi กับหนิงเสียหลัว ความสัมพันธ์กับ Lu Tingxiao ที่ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก คือพยายามจะถอยแต่สถานการณ์กลับยิ่งดึงให้ใกล้กัน แล้วก็การกระทำที่ดูเหมือนจะปุบปับอย่างการจูบตอนละเมอนั่นอีก
ครับ มันทิ้งคำถามสำคัญไว้เลย โดยเฉพาะเมื่อมองจากธรรมชาติของ Ning Xi ที่มักจะวางแผนควบคุมสถานการณ์ได้ดี การกระทำของเธอตอนที่ Lu Tingxiao ละเมอ โดยเฉพาะการจูบกับเหตุผลไม่เสียใจที่บอกตัวเองเนี่ย มันเป็นแค่แรงกระตุ้นชั่ววูบจริง ๆ หรือว่ามันมีชั้นเชิงอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แม้แต่จะเป็นชั้นเชิงที่เธอใช้กับความรู้สึกของตัวเองก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ว่าภายใต้สถานการณ์ที่เหมือนจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย การตัดสินใจของ Ning Xi ยังคงมาจากสัญชาตญาณหรือว่ามาจากกลยุทธ์ที่มันฝังลึกในตัวเธออยู่แล้วกันแน่
ครับ คงต้องตามดูกันต่อไปครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ